สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ป้านางค่ะ วันนี้ป้านางพามาเที่ยวสวนลุงสุขนะคะ ที่บ้านมะลังใหญ่ค่ะ มาดูฝรั่งกิมจูของลุงสุขกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นต้นที่อายุแปดปีแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แต่ก็ยังให้ผลผลิตอยู่ ลุงสุขแกก็เก็บไปขายเอง แกขายถุงละยี่สิบบาทเองนะโลนึงอ่ะ แต่แกไม่ต้องให้เลือก เวลาลูกค้าซื้อก็คือแกชั่งกิโลรวมไปเลย แต่ฝรั่งแกอร่อยมากเลยนะ เป็นกิมจูกรอบ นี่ค่ะ ตอนนี้แกห่อละ ห่อ ห่อ เอ่อ เนี่ยค่ะ ประมาณลูกเท่านี้ <laughs> นี่ค่ะ แต่ฝรั่งแกอร่อย เนี่ยค่ะ ป้านางเลยตามมาถึงสวนเลย มาดูฝรั่งแก มาดูฝรั่งของลุงสุขแก เป็นกิมจูที่อายุแปดปี แต่ก็ยังกินได้ แต่ถามว่าสำหรับคนที่ชอบ อ่า ไม่ ไม่ อ่า เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่แข็งอ่ะ ก็ ก็จะไม่ชอบของ ของลุงสุข แต่ถ้าคนชอบกรอบของลุงสุขตอบโจทย์ได้ อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ร่องสวนแกสะอาดมากเลย เป็นคุณลุงที่หกสิบกว่าแล้ว แต่ขยันมากเลยดูสิ ร่องสวนแก เนี่ยค่ะ ก็คงจะต้องไปเรียนแบบแกแหละ แกบอกว่า ร่องข้างๆ คลองไส้ไก่ข้างๆเนี่ย เอาไว้สำหรับหน้าแล้งก็เปิดน้ำใส่ ไม่ต้องเดินรดน้ำทุกวัน หน้าฝนก็เป็นร่องระบายน้ำ เพราะฝรั่งเขาเป็น เอ่อ ฝรั่งเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำขัง รดน้ำได้แต่ไม่ชอบน้ำขัง นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ฝรั่ง ฝรั่งแกเยอะมากเลยนะ อันนี้ยังลูกเล็กอยู่ ยังไม่ห่อ เนี่ยค่ะ แต่ละต้นแต่ละกิ่งแกก็ห่อของแก เป็นคนแก่ที่ขยันน่ะ โอ้ นี่ค่ะ ร่องน้ำ ไปเปิดน้ำ เปิดน้ำใส่ แกก็จะไม่เหนื่อยมาก แกบอกแกทำอย่างนี้ แกก็จะไม่เหนื่อยมาก แกทำคนเดียวนะคะ หลายคนนำ เนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นคนที่ขยันมากเลย ดูซิเนี่ยลุงสุขอ่ะ ไม่อยู่เฉยเลย ทำเองขายเองนะคะ เนี่ยเป็นเกษตรกรตัวจริงเลยเนี่ย
ของแท้
ของแท้ ของแท้และดั้งเดิม ดูสวนแกนะคะ น่ารักมากเลย
เนี่ยต้น
โอ้โห
ไอ้นั่นเลย
ค่ะ
ต้น มักนิฟ้า
บักลินฟ้า ต้นเพกา จ้ะ
ดูดิ
ปักลินฟ้า เพกา นี่ขาก็มีดูสิมีทุกอย่างเลยในสวนนะเป็นคนที่ขยันมากเลย ลุงสุขทำมากี่ปีแล้วคะลุงสุข
แปดปีนี่แหละ
แปดปีน่ะดูสิ นู่น โอ้โหเพกาทั้งแถวเลย มันมีเบี้ยไหม
อันไหนเฮีย
เพกามีเบี้ยบ่
บ่พอเอาก็ได้บ่ยาก
เพาะอยู่ใส่ใส่หน่วยมันใส่หน่วยมัน
บ่บ่ได้เพาะเดี๋ยวมันเพาะบ่ยากนะ
บ่มีหน่วยอยู่บ่
มัน ใส่หากเหรอ
ใส่ห่างเอาเพาะแน่เพาะให้แน่ เพาะได้เท่าไรก็เอาแจ็คต้นก็เอาเพาะให้แน่เพราะว่าสิเอาไปปลูกใส่กันต้นนั่นนั่น เสาหัว เพาะให้แน่เด้อ เพาะโลดเพาะมากค่อยซื้อ
ใส่
เด้อ เพาะเด้อ เอาบ่ได้เว้าเล่นนี่นี่เพาะมา
มันมันบ่ค่อยว่าง
ร้อยต้น
เดี๋ยวคันมีเวลาเฮ็ดเฮ็ดไว้ให้
เอ็ดมา
เวลาก็เฮ็ดไป
เอา
เออมันบ่มีเวลาผู้เดียวนี่เนาะก็ซ้ำนี่ก็ยังเขาพัฒนากันยังบ่ได้เขาพัฒนาหลายต้องใช้กระดาษ
เอาฟังฟังหลักการของลุงสุขนะคะถุงประสบการณ์ของลุงสุขก็คือใช้ถุงขาวขุ่นนะคะใน
เออ
ใช่
การห่อแล้วก็ไม่ต้องห่อกระดาษถ้าใช้ถุงขาวใส
เอาอย่างหนาหกสิบห้า
อย่างหนาหกสิบห้า
ครึ่งโลนะ
อ๋อ
หกหกสิบห้าบาทเหรอ
หกสิบห้าบาท
ขนาดหกคูณสิบสี่ใช่ไหมคะ
เอาไว้
หกคูณสิบสี่
หกคูณสิบสี่อย่างหนา
ขนาด ครึ่งโล
อย่างหนาขาวขุ่น
ครึ่งโลอ่ะ
ครึ่งโล
นะคะ
อ๋อห่อใหญ่ครึ่งโล
นั่นน่ะ
แต่อย่างบางอย่างบางก็สี่สิบบาท
ใช่ อ๋อเนี่ยค่ะ นี่คือประสบการณ์ที่แกทำนะคะเนี่ย
เพราะว่าผมไปห่ออยู่หลังบ้านสงสัยไงอ๋อไปเปิงมันคือดำแหละมันใหม่ดิ
นั่นนี่คือ
มันใหม่
ไม่
ประสบการณ์ของของคนที่เจอมากับตัวเองนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ทุกปีนี่แหละ
นี่คือต้นเพกานะคะต้นเพกา
ได้ไปรัดลง ลดลงกันไปเรื่อยๆ
หรือต้นบักลินฟ้าภาษาอีสานเนี่ยแหละค่ะเพิ่งจะได้ความรู้ไหมเด้อค่ะเขาบอกว่าเอาหากมันเด้อค่ะ นี่คือบ่อกบนะคะ นี่ค่ะบ่อกบค่ะ ลุงสุขทำ ผสมผสานจริงๆเลย บ่อกบ ปล่อยกบเห็นกบไหม
มันรีอยู่เลยเขา
นั่น นั่น โอ้ย โตจะบาทลุงสุขขนาดนี้ใหญ่น้อยกว่านี้บ่ตอนซื้อมาน่ะ
น้อยกว่านี้ตัวสองบาทอ่ะ
อืม
มันตัวสองบาท ห้าร้อยตัว
นี่คือบ่อกบเดี๋ยวไปดู
ห้าร้อยตัวมันยังพอ
ไปดูบ่อปลา อันนี้คือปลาดุกนะคะเนี่ยเนี่ยปลาดุก โอ้ยตัวขาวจั๊วเลย นี่ค่ะ อือหือ นี่ค่ะผู้ช่วยลุงสุขนะคะนี่ค่ะตัวเล็กตัวน้อยนี่ค่ะ ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วยหลานๆช่วยทำดีจังเลย อ่า โอ้เป็นเกษตรผสมผสานที่เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ ของลุงสุข สวนลุงสุขนะคะ ฟาร์มลุงสุข โอ้ยชอบปลาค่ะ ดูสิ โอ้ ลุงสุขจากเดือนแล้ว
กำลังได้สองเดือน
สองเดือน ปลาสองเดือน ที่จริงสองเดือนมันก็น่าจับได้แล้วนะ ใช่ไหม
หัวอาหารไม่ค่อยได้ให้
อืม
เพราะว่าให้เวลาเดียวเวลาฉันฉันเวลาเดียว
อ๋อ ให้เวลาเดียว ให้หัวอาหารเวลาเดียวนะคะ วันละครั้ง หมดไปกี่กระสอบแล้วลุง
เอ้ยกำลังหมดไปถุงกระสอบเดียวยังไม่หมดเลย
อืม กระสอบเดียวตั้งแต่เลี้ยงนั่นบ่
เออตั้งแต่เลี้ยงอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค ประหยัดหัวอาหารค่ะเว
ประหยัด ท่านบ่ประหยัดบ่ไหว
ให้ ให้อาหารครั้งเดียว วันละครั้ง
ค่าน้ำค่าไฟเอาไปกินหมด
อืม นี่ค่ะ เหลือเนื้อที่ปลูกข้าวไว้แค่นี้เอง นี่คือปลูกข้าวไว้กิน
ต้นมอนต้นมอน
เนี่ยค่ะ
บ่แม่นเลี้ยงไหมแล้ว
อืม
เลี้ยงเลี้ยงใส่ปลาน้ำมัน
เป็น เป็น
แม่บอกสุดยอด
ไร่นาสวนผสมจริงๆ เหลือเนื้อที่ทำนาแค่นี้ แล้วก็ ฝรั่งให้มีรายได้ทั้งปี แล้วก็ปลา แล้วก็กบ
กำหนึ่งกันเนี่ย ผสมเอาอีก
ที่จะมีรายได้ให้แกตลอดนะคะ
พอกันหน่องกัน
นั่นแหละ
โมพันมันจะหัวตัวมันใหญ่
อันนี้ก็เนี่ยค่ะ เสริมด้วยละมุดอีกแล้วค่ะ ลุงสุข ลุงสุขของเรา
กำลังเอามาครับ
นี่ค่ะ เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้ค่ะ
เอาลงมาวาง
สั่งทางเน็ตมาปลูก โอ้โห กี่ต้น
หก
หกต้น ดูค่ะ ดูดู นี่สวนผสานสวนผสมผสานตัวจริงเลยค่ะ ดู นี่ก็มะพร้าวเตี้ย เฉพาะมะพร้าวเตี้ยต้นหนึ่งร้อยห้าสิบลุงสุขบอกร้อยห้าสิบ ค่ะ ดูสิ โอ้โห ไม่ไม่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเลยค่ะ ข้างๆก็คือต้นพริกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม พริก กล้วย ทุกอย่าง อยู่ในสวนลุงสุขเป็นเงินเป็นทองไปหมด อืม นี่ค่ะ ป่าเตย ป่าเตยของลุงสุขนี่ก็คือ ค้าขายได้นะคะ ลุงสุขก็ขายนะคะ เนี่ย มีลูกค้าประจำสั่งที่เขาทำขนมไทยอะค่ะ เขาก็มา รับซื้อจากลุงสุขค่ะ ลุงสุขก็ขายได้ทุกวัน นี่คือมีรายได้เข้าทุกวันนะคะ จากเนี่ยค่ะ ใบเตยแค่นี้แหละค่ะ ก็มีรายได้แล้วค่ะ โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างก็มีรายได้เข้าบ้านทุกวันก็มีความสุขแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะไร่นาสวนผสม ใครขยันทำก็ได้สำหรับคนที่ขยันก็ทำแล้วก็จะมีรายได้ทุกวัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะกำละสิบบาทเอาลุงสุข เนี่ยค่ะลุงสุขบอกเนี่ยค่ะกำละสิบบาท ส่งเขาทุกวัน อย่างน้อยวันหนึ่งก็ได้สี่สิบบาทเลยเนาะลุงสุขเนาะ
เออได้แล้ว
นั่นแหละ สี่สิบบาท มีเงินมีเงินเข้าแล้วสี่สิบบาท ถ้าไม่ต้องซื้อ กะปิน้ำปลาผงชูรสก็เหลือเป็นเงินเก็บนะคะ เนี่ย ได้เก็บค่าน้ำค่าไฟแล้ว นี่คือความสุขของคนที่ทำไร่นาสวนผสมนะคะ และป้านางจะมาติดตาม สวนต่างๆให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ